ดุดันไม่เกรงใจใคร
คว้าเหรียญทองแปดเหรียญทองโดมอบลาเก้าเก้า
ค่อนข้างที่จะโดนเพื่อนแกล้งบ่อยคุณแม่ก็เลยพาไปเล่น
แต่ละคนก็ดูดุดันดี
ดุดันเออเออ
เหมือนไม่น่าสู้เลย
อ่ะเดี๋ยว เหนื่อยครับ
จะเป็นการรำ รำ รำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Walailand
ดินแดนวลัยลักษณ์ตอน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
คว้าเหรียญทองแปดเหรียญทองเทควันโดมอบลาเก้าเก้า กับเก้าเหรียญทองเทควันโดมอบลาเย้วันนี้มาทำอะไรกันครับพี่โอเว่น
วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับวันนี้เราจะมาพบกับนักกีฬาที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับมอของเรานั่นเอง
อ๋อได้ข่าวว่าไปแข่งเทควันโดที่สุราษฎร์ธานีมาใช่ไหมครับได้ตั้งเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงกลับมาเพียบพร้อมเลยนะครับอยากจะเจอแล้วนี่ฝีไม้เลยปุ๊บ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 ตุ๊บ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 
โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอเชิญนักกีฬาของเราเลย
เอาละครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมารู้จักนะครับกับนักเทควันโดของเราชาวมวลกันครับเริ่มที่คนแรกเลยเชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อกนกวรรณอุดใจนะคะชื่อเล่นชื่อหมอกค่ะมาจากสำนักสหเวชศาสตร์กายภาพบำบัดค่ะ
สาวการลำทองนะคะชื่อเล่นชื่อใหม่มาจากสำนักแพทยศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายค่ะ
ชื่อนางสาวนรสรเกิดทองเมครับมาจาก ศิลปศาสตร์ภาษาจีนครับ
ชื่อนายตนศักดิ์อินปีนะครับมาจากสำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาสถาปัตยกรรมครับ
ชื่อนายกสิดิตชิดวงศ์ครับมาจากสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์หลักสูตรเทคโนโลยีมัลติมีเดียแอนิเมชันและเกมครับ
ชื่อนางสาวคุณภาวุฒนัทค่ะชื่อเล่นชื่อแม็กปอค่ะคณะสารสนเทศศาสตร์ค่ะสาขามัลติมีเดียแอนิเมชันและเกมค่ะ
ธีรวัฒน์นักพิพาทชื่อเล่นชื่อเทียบมาจากหลักสูตรเทคโนโลยีมัลติมีเดียแอนิเมชันและเกม
สวัสดีครับผมนายชัยตรินสอนครับมาจากเทคโนโลยีมัลติมีเดียแอนิเมชันและเกม
สวัสดีครับผมนายชัยวัฒน์ฉายโชนครับชื่อเล่นชื่อเบนครับมาจากคณะสารสนเทศศาสตร์สำนักวิชามัลติมีเดียแอนิเมชันและเกมครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาถามพี่ๆนักกีฬานะครับว่าจุดเริ่มต้นในการมาเล่นกีฬาเทควันโดนี้เป็นยังไงบ้าง
เริ่มเล่นตอนประมาณป สอง ปสาม อยากมาออกกำลังกาย
อ๋อ
อยากเห็นจากเพื่อนดูจากเพื่อนเล่นแล้วแบบน่าเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
เล่นตั้งแต่ม หนึ่งครับตอนนั้นก็ไม่ได้รู้จักเทควันโดแม่ก็ขับรถผ่านก็เห็นยิมข้างๆอะไรเงี้ยครับก็เลยจะออกกำลังกายก็เลยจะไปไปลองเล่นดูครับ
เริ่มจากตอนแรกผมเป็นพวกชอบดูกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ ครับพวก ONE Championship พวก ยู เอฟ ซี อะไรเงี้ยแรกๆผมก็สนใจพวกยูยิตซูกับจูโดครับแต่พอมาที่มอนี้มีเทควันโดผมก็สนใจเทควันโดก็เลยลองมาลองดูครับ
อ๋อแสดงว่าเพิ่งเริ่มเล่นที่
ได้ประมาณ
มอเรา
สี่เดือนใช่
อ่า
ก็หมอกนะคะเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนห้าขวบค่ะตอนแรกตอนเด็กๆค่ะค่อนข้างที่จะโดนเพื่อนแกล้งบ่อยคุณแม่ก็เลยพาไปเล่นแล้วตอนนั้นโค้ชก็สอนสนุกมากเลยค่ะตอนเด็กทำอะไรก็ชมไปหมดเลยพอเราเริ่มโตขึ้นนะคะก็จะเริ่มดุขึ้นแล้วก็เริ่มจริงจังแบบเริ่มเป็นความเป็นเลิศมากกว่าออกกำลังกาย
คราวนี้เนี่ยจากจุดเริ่มต้นจากออกกำลังกายปกติเนี่ยแล้วมาแข่งเป็นกีฬาเนี่ยไม่ทราบว่าเราไปแข่งงานอะไรมาครับถึงได้เหรียญทองขนาดนี้
แมตช์ open ทั่วไปครับแล้วก็ไปแข่งที่โลตัสก็คือโค้ชก็ชวนไปก็ลองไปแข่งดูครับก็เลยชวนเด็กมหาลัยนักศึกษาไปด้วยครับ
รายการล่าสุดนะครับที่ไปแข่งมาได้เหรียญทองเยอะมากขนาดนี้คือรายการอะไรครับ
ล่าสุดนี้ก็จะเป็นสุราษฎร์ล่าสุดที่เซ็นทรัลครับ
มีความรู้สึกไงบ้างครับที่ไปแข่งมาตื่นเต้นไหมแล้วมันแตกต่างจากครั้งอื่นยังไงครับ
ก็ตื่นเต้นดีครับมันดูแบบเหมือนได้เจอคู่แข่งที่แบบหลากหลายดีแต่ละคนก็ดูดุดันดีเหมือนไม่น่าสู้เลย
แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ
ใครได้เหรียญทองบ้างครับตรงนี้
ยกมือสูงๆครับโชว์ตัวหน่อย
เตรียมตัวยังไงครับได้เหรียญทอง
ก็มาตามโปรแกรมที่เขาจะวางโปรแกรมซ้อมให้ผมเนี่ยครับก็พยายามมาให้ได้
พอพอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าโปรแกรมซ้อมนี่คือซ้อมซ้อมอะไรบ้าง
หกโมงถึงทุ่มอันนี้เป็นรอบออกกำลังกาย warm ออกกล้ามเนื้ออะไรก่อนครับแล้วก็จะไปหนักอีกทีตอน รอบหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มบางวันก็อาจจะสามทุ่มถึง
เราแบ่งเวลาระหว่างการเล่นกีฬาแล้วก็การเรียนยังไงครับผม
หลักๆก็จะเรียนก่อนครับตอนเช้าช่วงเช้าจะเรียนก่อนแล้วก็มาเล่นช่วงหลัง วันไหนถ้างานเยอะๆก็อาจจะ อาจจะลาบ้างอาจจะลีลาบ้างแต่ว่าก็พยายามมาซ้อมให้ได้
คราวนี้เนี่ยผมเห็นสายคาดเอวพี่เนี่ยมีสีดำบ้างบางคนมีตั้งสีดำสีขาวสีแดงอยากจะถามว่าปกติเทควันโดนี่เขามีสายอะไรบ้างครับ
แล้วแต่ละสายเนี่ยแบ่งเป็นลำดับขั้นอะไรยังไงอ่าเริ่มจากสายขาวก่อนละกันผมเพิ่งรู้ว่าสายขาวน่าจะเริ่มต้น
สายขาวเป็นสายที่แบบคนที่หัดเริ่มเล่นเลยครับมือใหม่เลยที่แบบไม่ค่อยมีพื้นฐานหรือมีพื้นฐานมานิดหน่อยครับเขาจะเริ่มต้นที่สายขาวพอเล่นได้สักระยะหนึ่งประมาณสามเดือนหรือสองเดือนเขาจะจะมีสอบเลื่อนสายเป็นสายสีครับแล้วเวลาไปแข่งเขาจะแบ่งตามสายด้วยครับจะมีคลาส A คลาส C คลาส B ครับคลาส C จะเป็นแบบสายขาวถึงเหลืองเขียวประมาณนี้ครับคลาส B ก็จะเป็นพวกสายฟ้าน้ำตาลหรือแดงคลาส A จะเป็นของสายดำครับแต่ละสายก็แต่ละคลาสที่เราไปแข่งก็มันจะมีกติกาที่ไม่ค่อยเหมือนกันครับคลาส C จะเน้นแบบเตะตัวครับจะเรียกได้ว่าเตะท่าเดียวได้ไหมก็เรียกได้ไม่เต็มปากแล้วเพราะจะเน้นตัวครับจะไม่มีหมุนเตะจะไม่มีเตะหัวเพราะคลาส B จะเริ่มเตะหัวได้แล้วแต่ว่ายังหมุนเตะไม่ได้ส่วนคลาส A จะเป็นเกาะไฟฟ้าเกาะไฟฟ้าจะหมุนเตะก็ได้จะเล่นท่ายากก็ได้จะเตะหัวก็ได้คลาส A จะอิสระมาก
แล้วอย่างอ่าพี่สายดำเราได้สายดำมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับในตอนแรกตอนนั้นขึ้นสายดำตอนม สามครับตอนนั้นก็ ครั้งแรกก็รู้สึกดีใจครับ
คนที่อยากจะเข้าชมรมเทควันโดครับต้องติดต่อติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากไหนบ้างหรือว่ามีวิธีการเข้ามาในชมรมยังไง
ก็ตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากเล่นเทควันโดนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ห้อง สองศูนย์หนึ่ง ที่ตึกวิทยาศาสตร์การกีฬาครับไม่ใครก็ได้ใครก็อยากเล่นก็สามารถเข้ามาได้เลยครับแล้วก็ ช่องทางติดต่อก็จะเป็นช่องในในเพจในเฟซนะครับ เป็นช่อง ดับเบิลยู Taekwondo ครับ
ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกคนที่สนใจในด้านกีฬาเทควันโด คือใครอยากที่จะเข้ามาฝึกมาซ้อมก็สามารถเข้ามาได้ แล้วปัจจุบันนี้มีสมาชิกในชมรมประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ สามสิบสี่สิบ คนครับ
เราเล่นกีฬาเทควันโดเนี่ยเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมครับ
ก็อาจจะป้องกันตัวในในเวลามีเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยากจะเรียนรู้ทักษะเทควันโดพื้นฐานสักนิดนึง พี่ๆพอสอนให้พวกผมสองคนได้ไหมครับ
ได้
ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูการสอนเทควันโดแบบสดๆกันดีกว่าครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสอนของพี่ๆกันนะครับ วันนี้เรามาแล้วเราต้องได้อะไรกลับไปนะพี่โอเว่นเนาะเราต้องได้อะไรกลับไปในการเตรียมตัวป้องกันตัวเองกันบ้างครับอ่าเดี๋ยวเราส่งไม้ต่อให้พี่เลย วันนี้พี่จะสอนท่าอะไรให้เราครับ
ค่ะก็ท่าแรกนะคะจะเป็นท่าพื้นฐานเตะตรงๆแบบสายขาวสามารถเตะได้ค่ะชื่อว่าท่าว่า front kick ค่ะ
Front kick นะครับ
ค่ะ front kick นะคะจะยืนตั้งแต่ ขาอยู่ค่ะแค่เข่าตรงๆค่ะแล้วก็เตะ
โอ้โห
ตรง
ยกเข่าขึ้นมา
ตรงๆปึ๊บ
ใช่แล้วก็เตะ
แล้วก็สะบัดขา
อ่า
อุ้ย โอเว่นมาลองมั้ง
อ่าผมลองบ้างผมลองบ้าง
โอ้ย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปท่าที่สองกันเลยนะครับผม
ท่าที่สองก็คือจะเป็นท่า round kick นะครับท่า round kick เนี่ยก็จะเป็นท่าขั้นพื้นฐานสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็ยกเข่าขึ้นมาปกติแล้วก็บิดก็เตะ ลองดูอีกครั้งนะครับยกเข่าขึ้นมาก็บิด
พี่โอเว่นเชิญก่อนเลยครับ
โอเค
ยกเข่าขึ้นมาครับแล้วก็บิดตัว
เออ
ดุดันเออเออ อุ้ยท่าสุดท้ายแล้วพี่โอเว่นเร็วมากเลยท่าอะไรต่อครับ
ท่าสุดท้ายก็จะเป็น side kick ก็คือการถีบนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือน round kick เลยครับยกเข่าขึ้นมาก็บิดแต่ว่าเอาปลายเท้าเปิดนะครับก็ถีบออกไป
อ่า
ลองดูอีกครั้งนะครับยกเข่าขึ้นมาบิดก็ถีบออกไปครับ
ยกเอออย่างงี้แบบอ่าปึ๊บ
อ่ะเดี๋ยว เหนื่อยครับ พี่โอเว่นเหนื่อยครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการเลยครับเอาละครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับก็วันนี้นะครับหวังว่าน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูรายการนี้จะได้ทั้งข้อคิดนะครับแล้วก็ได้ inspiration เกี่ยวกับกีฬาเทควันโดนั่นเองนะครับก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับ Walailak Channel นะครับของเราน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
และที่สำคัญเลยรายการของเรา Walailand ดินแดนวลัยลั
ดินแดนวลัยลักษณ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรารับชมโชว์เลยนะครับ
กษณ์ โชว์ปิดท้าย
โชว์ปิดท้าย
เดี๋ยวเป็นการรำ รำ รำ การรำของเทควันโดเรียกชื่อว่ารำพุมเซ่นั่นเองครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับพี่กายเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
จ้าบ๊ายบายฮุบ